สำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะครับจากอิทธิพลของที่พระราหูจะโคจรย้ายราศีไปอยู่ในราศีมีนเนี่ยค่อนข้างจะมีมุมที่ส่งผลดีกับชาวลัคนาราศีตุลมากกว่านะครับเพราะว่าในจุดที่อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของความวุ่นวายความลุ่มหลงความมัวเมาเนี่ยมันก็จะผ่านพ้นตัวคุณไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นรายละเอียดเป็นอย่างไรเราไปติดตามกันครับ สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ในคลิปนี้นะครับเราจะพูดถึงอิทธิพลผลกระทบของพระราหูจะย้ายราศีในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาที่จะถึงนี้นะครับว่าส่งผลอิทธิพลกับคนลัคนาราศีตุลอย่างไรบ้างนะครับก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าณก่อนหน้านั้นที่พระราหูเนี่ยเขามาอยู่ในราศีเมษซึ่งช่องนี้เขาเรียกว่ามันเป็นตำแหน่งที่อยู่ตรงข้ามกับตัวคุณนะครับกับลัคนาของคุณเขาก็เรียกว่าเล็งอยู่กับลัคนาซึ่งพระราหูที่เล็งลัคนาเนี่ยนะครับคุณน่าจะได้ยินตลอดปีครึ่งที่ผ่านมาว่าเขาเรียกว่ามันเป็นพินทุบาทพินทุบาทนะครับซึ่งถ้าแปลให้มันพอเข้าใจง่ายๆไอ้พินทุบาทเนี่ยมันมาจากคำว่าพินทุที่แปลว่าจุดบวกกับคำว่าอุบาทที่แปลว่าไม่ดีพินทุบาทก็เลยเหมือนกับเป็นจุดไม่ดีในดวงจังหวะที่ไม่ค่อยส่งผลดีในดวงนะครับซึ่งด้วยการที่ดาวราหูเนี่ย keyword เขาเป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของความมัวเมานะครับความวุ่นวายนะครับเวลามาเล็งตัวคุณมันก็อาจจะทำให้หนึ่งคุณมีเกณฑ์กับการเผลอไผลลุ่มหลงมัวเมากับเรื่องต่างๆอะไรได้ง่ายนะครับและมันก็อาจจะทำให้คุณจะต้องวุ่นวายกับอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของความรักเพราะช่องที่อยู่ตรงข้ามตัวคุณเนี่ยเป็นคำว่าปัตตนิที่แปลว่าคู่ครองความรักคนรักคุณส่วนมันก็จะมีเกณฑ์ที่จะต้องวุ่นวายกับเรื่องนั้นเป็นเหตุให้มีเรื่องของความทุกข์ใจมีความแปรปรวนมีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับก็ถือว่าเป็นปีครึ่งที่คุณก็เจอเรื่องที่มันดูมีความวุ่นวายที่เกิดอยู่นะครับเพราะฉะนั้นพอพระราหูที่เขาย้ายออกจากจุดนี้ไปเนี่ยข้อดีก็คือจุดแรกก็คือดาวเขาพ้นจากตัวคุณไปนะครับไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าอริเพราะฉะนั้นถ้ามองเรื่องของความมัวเมาความลุ่มหลงที่ไม่ได้มาเล็งตัวคุณแล้วเนี่ยข้อดีก็คือมันทำให้คุณดู ลดเรื่องของความเผลอไผลลุ่มหลงมัวเมากับเรื่องอะไรต่างๆได้ง่ายนะครับและเวลาดาวราหูมาอยู่ในช่องปัตตนิปัตตนิแปลว่าการที่มีคนมาร่วมมาสัมพันธ์มา ชอบมารักอะไรแบบนี้นะครับพระราหูเองเนี่ยหรือดาวราหูเนี่ยมักจะถูกแปลเป็นอะไรที่เกี่ยวกับความไม่แน่นอนอะไรที่มันดูเทาๆอะไรที่มันดูเปลี่ยนแปลงง่ายนั่นก็เลยส่งผลให้บางทีคนที่เข้ามาสัมพันธ์กับคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการมาเป็นหุ้นส่วนการมาชอบพออะไรต่างๆเนี่ยก็อาจจะมีกลุ่มคนที่เป็นคนแบบแนวเทาๆหรือคนที่ดูมีความไม่ค่อยแน่นอนนะครับอะไรต่างๆเนี่ยมีเกณฑ์กับการมาปฏิสัมพันธ์กับคุณได้ง่ายในช่วงที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นพอดาวราหูพ้นไปมันทำให้อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องคนที่เข้ามาสัมพันธ์กับคุณส่วนใหญ่นะครับหรือคนที่เข้ามาชอบอะไรส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะลดกลุ่มคนที่มีความเทาๆมีความไม่ชัดเจนมีความลุ่มหลงมัวเมาอะไรต่างๆออกไปและก็ส่งผลดีกับคุณที่คุณก็มัวเมาลุ่มหลงอะไร น้อยลงด้วยเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นจุดที่ดีเลยและจุดที่ดีอีกจุดหนึ่งก็คือการที่ดาวราหูไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าอริเนี่ยนะครับในตำราสมัยก่อนเขาจะเรียกว่าได้ราหูขันธพลนะครับซึ่งมันจะเป็นจังหวะที่เหมือนกับดาวราหูมันหมายถึงการพลิกแพลงการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเวลาไปอยู่ในคำว่าอริมันแปลว่าคุณจะมีศักยภาพกับการพลิกแพลงกับการแก้ปัญหาอะไรต่างๆได้นะครับเพราะฉะนั้นบางทีเขาจะเรียกว่าราหูชนะมารก็ได้นะครับมันทำให้แบบคุณสามารถพลิกแพลงกับการแก้ปัญหาผ่านปัญหาสู้อะไรต่างๆได้นะครับยังถือว่าก็ยังเป็นอีกจุดหนึ่งที่ดีนะครับแต่ถ้าถามว่ามีอะไรในมุมที่มันต้องระวังหรือเป็นข้อเสียไหมก็มีอยู่บ้างเหมือนกันนะครับคือเวลาดาวราหูนะครับที่เรามองเป็นเรื่องของความวุ่นวายนะครับเวลาไปอยู่ในคำว่าอริมันอาจจะแปลว่าความวุ่นวายมันดูมีอุปสรรคจริงๆมันก็คือจะวุ่นวายน้อยลงแต่ถ้ามันจะวุ่นวายอะไรมันก็จะไปวุ่นวายกับเรื่องของอุปสรรคเรื่องของการแข่งขันเรื่องของหนี้สินที่เป็นความหมายของคำว่าอรินะครับเพราะฉะนั้นเวลาดาวราหูมาจากภพเรือนที่เขาทำ ทำหน้าที่นะครับในดวงชะตาคุณเนี่ยเป็นคำว่าปุตตะปุตตะแปลว่าลูกแปลว่าบริวารแปลว่าลูกน้องแปลว่าอะไรที่เกี่ยวกับการลงทุนการเริ่มต้นก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาดาวปุตตะไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าอริก็อาจจะมีเกณฑ์กับการมีหนี้สินอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นอันนี้ก็อาจจะแล้วแต่คุณว่าเป็นมุมดีหรือไม่ดีเพราะสำหรับคนที่อยากเป็นหนี้เนี่ยมันค่อนข้างชัดเจนว่าถ้าคุณอยากเป็นหนี้คุณมีเกณฑ์กับการจะได้เป็นอยู่แล้วเพราะดาวพฤหัสที่เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าอริเนี่ยเขาก็มาเล็งตัวคุณและได้ตำแหน่งราชาโชคนะครับและปุตตะแปลว่าสิ่งใหม่ๆที่จะเริ่มนะครับไปอยู่ในคำว่าอริก็มีเกณฑ์กับการได้เป็นหนี้อะไรใหม่ๆที่มันจะเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นถ้าอยากเป็นแน่นอนครับคุณจะได้เป็นสมใจนะครับส่วนปุตตะแปลว่าอะไรที่เกี่ยวกับการเริ่มต้นนะครับในช่วงนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์กับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแต่พอมันไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าอริเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ง่ายมากนักมันก็อาจจะดูมีอุปสรรคนะครับปุตตะแปลว่าลูกแปลว่าบริวารนะครับจากเดิมเนี่ยที่เล็งอยู่อาจจะทำให้คุณวุ่นนะครับแต่บางทีวุ่นเนี่ยก็อาจจะเป็นวุ่นในหลายๆรูปแบบไม่ได้อาจจะสร้างปัญหาเสมอไปก็ได้นะครับแต่พอดาวราหูปุตตะไปอยู่ในคำว่าอริคราวนี้มันก็จะมีเกณฑ์ที่เรื่องของบริวารนะครับลูกหลานคุณเองเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เขาเองต้องเจอกับปัญหาเจอกับการต้องสอบต้องแข่งขันอะไรนะครับคราวนี้ในมุมที่เสียก็คือบางทีเนี่ยลูกหลานบริวารก็อาจจะสร้างปัญหาให้คุณได้เหมือนกันนะครับหรือบางทีคุณเองเนี่ยก็จะง่ายที่จะขัดแย้งกับลูกหลานบริวารได้ง่ายขึ้น ส่วนถ้าไปเกี่ยวกับด้านการเงินเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนนะครับปุตตาแปลว่าการลงทุนก็อาจจะทำให้บางทีอะไรที่เกี่ยวกับการลงทุนมันก็จะดูยากขึ้นกว่าเดิมนะครับอันนี้ในมุมที่อาจจะดูว่าเป็นข้อที่ต้องระมัดระวังนะครับแต่โดยรวมเนี่ยราหูพ้นไปพอมันไม่เป็นพินทุบาทในชีวิตมันดู มันดูง่ายขึ้นมันดูวุ่นวายน้อยลงนะครับผมมองว่าอยู่ในมุมที่ดีกว่าก็ระวังไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ในปีนี้นะครับในทางทักษะเนี่ยพระราหูเป็นกาลกินีจรซึ่งพอไปอยู่ในคำว่าอริบางทีอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องความวุ่นวายกับเรื่องของลูกหลานบริวารมันก็จะดูวุ่นวายเยอะหน่อยนะครับแต่ข้อดีก็คือถึงแม้มันจะวุ่นวายแต่พอมันเป็นราหูขันธพลมันจะทำให้คุณอาจจะผ่านความวุ่นวายหรือจัดการกับอุปสรรคเหล่านั้นไปได้นะครับและอีกจุดหนึ่งก็คือสำหรับใครเนี่ยที่บางทีมีดาวพุธนะครับรับอยู่ตรงนี้ก็อาจจะต้องระมัดระวังนะครับกับเรื่องของลูกหลานนะครับที่สร้างปัญหาให้นะครับส่งผลให้เกิดความเสื่อมเสียชื่อเสียงนะครับส่งผลให้เกิดเรื่องของความเสียหายที่เกิดเพราะดาวพุธเนี่ยนะครับความหมายหนึ่งเขาทำหน้าที่เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าวินาศซึ่งหมายถึงเรื่องของคดีความเสียหายก็ได้นะครับส่วนดาวพุธอีกความหมายหนึ่งเป็นคำว่าสุภะที่แปลว่าชื่อเสียงนะครับซึ่งก็อาจจะส่งผลให้คุณได้รับผลกระทบจากการที่ลูกหลานมีปัญหาสร้างปัญหาให้กับคุณด้วยเช่นกันนะครับก็ใส่ใจมากหน่อยสำหรับใครที่อยู่ในกรณีนั้นแต่โดยรวมผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีจากการย้ายของพระราหูนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับชาวลัคนาตุลนะครับว่าชีวิตของคุณจะดูวุ่นวายน้อยลงแล้ว